ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345sport.
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวลอนดอนหนาวมากซาก้ายิงพาปืนใหญ่ไต่เพดานจ่าฝูงลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345sport เรียกได้ว่าใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับสำหรับเหล่าสาวกเดอะกันเนอร์นะครับหลังจากที่พลพรรคปืนใหญ่อาร์เซน่อลครับได้ประตูชัยจากบูกาโยซาก้านะครับที่เป็นฮีโร่ยิงประตูให้อาร์เซน่อลครับบุกเชือดลีดส์ยูไนเต็ด1-0 แบบสุดระทึกนะครับโดยมีจังหวะดวงเฮงครับรอดพ้นจากการเสียประตูหลังจากที่แพทริกแบรมฟอร์ดยิงจุดโทษพลาดนะครับแถมในช่วงท้ายเกมครับพลพรรคปืนใหญ่ยังมารอดพ้นจากการเสียจุดโทษและก็เสียใบแดงนะครับจากการที่ผู้ตัดสินเช็ค VAR ครับแล้วก็กลับคำตัดสินยกเลิกใบแดงของกาเบรียลมากันเยสครับชัยชนะในเกมนี้ของทัพปืนใหญ่นะครับส่งผลให้พวกเขาเนี่ยเก็บเพิ่มเป็น 27 แต้มครับทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรองจ่าฝูงถึง 4 แต้มนะครับโดยล่าสุดเรือใบสีฟ้าก็บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์นะครับทำให้ลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยพลาดโอกาสการไล่ล่าจ่าฝูงจากอาร์เซน่อลครับโดยช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 136 ปีของอาร์เซน่อลเลยครับจากการชนะ 9 ใน 10 เกมแรกของฤดูกาลนะครับแถมอาร์เซน่อลยังเป็นทีมที่ 6 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับที่ชนะ 9 จาก 10 เกมแรกของฤดูกาลครับก่อนหน้านี้มีเพียงแค่นิวคาสเซิลครับเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นที่ทำได้ครับก่อนที่จะเป็นอาร์เซน่อลเป็นทีมล่าสุดที่สามารถทำได้ครับด้วยการเก็บชัยชนะ 9 เกมจาก 10 เกมแรกของฤดูกาลครับซึ่งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับทุกทีมที่ชนะ 9 เกมจาก 10 เกมแรกของฤดูกาลนะครับมีเพียงนิวคาสเซิลเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะครับในฤดูกาล 1995 ถึง 96 นะครับที่ลงท้ายแล้วพลพรรคสาลิกาดงไม่ได้จบด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยสุดสวยอย่างบูกาโยซาก้านะครับที่ยิงยัดแสกหน้าในด่านของยุงทองเข้าไปเรียกได้ว่าเป็นช่วงพีคของบูกาโยซาก้าอย่างแท้จริงครับโดยเจ้าตัวตะบันไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม 3 เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับโดยซาก้าครับเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับที่มีส่วนร่วมกับ 50 ประตูให้กับอาร์เซน่อลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าในทุกรายการนะครับโดยยิงไป 26 ประตูกับอีก 24 แอสซิสต์นะครับนับตั้งแต่ที่มิเกลอาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมอาร์เซน่อลครับส่วนสถิติของบูกาโยซาก้านะครับถ้าเกิดเทียบฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วในช่วง 10 เกมแรกครับฤดูกาลที่แล้วครับฤดูกาล 2021-2022 ครับบูกาโยซาก้าลงเล่น 10 เกมแรกให้กับอาร์เซน่อลทำผลงานไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในขณะที่ฤดูกาลนี้ครับผ่าน 10 เกมแรกนะครับบูกาโยซาก้ามีพัฒนาการที่โดดเด่นครับทำไปถึง 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ครับและนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมานะครับมีผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า 21 ปีเพียง 2 คนเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ยิงได้มากกว่า 10 ประตูนะครับซึ่ง 2 คนนั้นก็มาจากทีมอาร์เซน่อลนะครับนั่นก็คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และก็บูกาโยซาก้าครับโดยเฉพาะบูกาโยซาก้านะครับเขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ครับที่ยิงแต่หลัก 20 ประตูให้กับอาร์เซน่อลนะครับด้วยวัยเพียง 21 ปี 34 วันด้วยกันครับโดยผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ยิงแต่หลัก 20 ประตูให้กับทัพปืนใหญ่ก็คือนิโคลัสอาเนลกานะครับทำไว้ด้วยวัยเพียง 20 ปีกับอีก 41 วันเท่านั้นครับและนั่นก็เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมของบูกาโยซาก้ารวมไปถึงมิเกลอาร์เตต้าครับที่พาอาร์เซน่อลเนี่ยการันตีตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปอีกอย่างน้อยๆเนี่ย1สัปดาห์ด้วยกันครับผลงานการเอาชนะลีดส์ในเกมเยือน1-0 เรียกได้ว่าสะใจเหล่าสาวกปืนใหญ่แบบสุดๆไปเลยครับโดยโปรแกรมต่อไปของอาร์เซน่อลนะครับก็มีลุ้นเก็บชัยชนะได้อีกแล้วครับโดยพวกเขาจะบุกไปเยือนรังเซนต์แมรี่ของนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันครับในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ครับก่อนที่จะพักเบรกหลีกทางให้กับศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าก่อนพักเบรกให้ฟุตบอลโลกเนี่ยอาร์เซน่อลจะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษไว้ได้ต่อไปหรือไม่ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซด์โค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ